ป้าที่ชอบมาเนี่ยเพราะมีเบียร์สดเอากินแบบ
อ๋อแม่ป้ากินเหรอ
ฮะ
ป้ากินป้ากินมากินเบียร์สดที่เนี่ยเหรอ
เออ นี่ก็คนบ้านเรามาขาย
เออ
ข้าวผัดกะเพราข้าวผัด ปลาไข่ทอด ทุเรียนบวชด้วย <laughs> ทุเรียนบวชทุเรียน
ฮะ อ๋อ
สามชั้นผัดพริกแกงสามชั้น
อ๋อ
มีทุกอย่าง
เดี๋ยวหนูกลับมาเอานะคะ
ได้ค่ะรบกวนจ่ายตังค์ไว้ก่อน
อืม เกาลัดด้วยนี่ของโปรดป๋า
อืม
เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
แต่ท้องกินนะจ๊ะ
ท้องเนี่ย ไม่ให้กินหรอก ทำไมคะ อุ้ยปลาหมึกย่าง
กินเยอะท้องเสียโทษกูอีก
อ๋อ อ๋อกุ้งเผา เนี่ย
ปลาก็กินไม่ได้ไม่ได้กินแต่อร่อย
กุ้งย่าง พี่ดีมชอบ กล่องเท่าไหร่เอ่ย อ๋อเป็ดอารมณ์
โอ้มันก็ไม่อยู่นะ
อืม
อันนั้นเป็ด เอ็ม เค นะ แล้วเออนะเป็ด เอ็ม เค นะโอ้ปลาเส้นทอดสวยเลย
ปลาเส้นทอดร้อนๆเลยค่ะ
อืมกุ้งอบวุ้นเส้น
อ๋อ กุ้งกุ้งอบวุ้นเส้นแม่ทำอร่อยสุดค่ะ เราต้องซื้อกุ้งไปให้แม่ทำให้กิน
จ้ะเธอไม่มีเวลาว่างจะกินเลย
เออต้อง ให้แม่ทำแม่ทำอร่อยที่สุดในสามโลกแล้ว
เนี่ย
อะไรคะ
ไอ หัวมันอบชีสไง
อ๋อมันอบชีส นี่เราเดิน survey ก่อนใช่ไหมคะว่าเราจะซื้ออะไรดี
อืม
มีหอยนางรมด้วย น้ำมะนาวน้ำมะนาว เอาไหม อันนี้น้ำบ๊วย อันนี้น้ำแดงสตรอเบอรี่ น้ำมะนาวโซดาอันนี้น้ำมะนาว และหมอน อันนี้เป็นแดงโซดา อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ สองกระป๋อง ค่ะ น้ำปั่นเราเอามาอยู่นะ มีมีหนูมีอยู่ ค่ะเอา
เอาน้ำเปล่าเรา
ได้ค่ะ
เนี่ย
จ๋
ปลาจับไม้ เออ เหลือไหมขอบคุณค่ะ ปลาจับไม้จับปลาของดีเมืองประจวบ
นี่ยาง ไม่เห็น
เออ เดี๋ยวดูอะไรแมงทอดเขียดทอดต้องให้พี่แบม นี่เขียดทอด เฮ้อ
เป็นนะได้สดๆเลย
อะ แบมแบมชอบแม่ แบมแบมชอบ
เครียดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะของโปรดแบมแบมนะ
ไหนเครียดไม่มี
ไม่มีเขียดอ่ะ
ไม่มี
มีตุ๊กแตน จิ้งหรีด
เนี่ย
รถด่วนเนี้ยนะ
เออไปไป
ถ่ายถ่ายไป
มันไม่ต้องซื้อ
เดี๋ยวไปถามก่อนมีจักรจั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป เอาไปแล้วไม่กินเสียดาย
ได้ค่ะ อืม
ส้มตำอืม
มีไก่ทอด แต่ว่าดูเห็นแล้วหนูเล็งกุ้งย่าง อุ้ยส้มตำ โอ้ร้านส้มตำเลิศๆนะ ยำหอยไหมจ้า โคเพียพอกคอก อ่าอันนี้ไหมคะ
เคยเห็นนะ
เอาไหมมาบีคิวมาละสิบบาท
ลูกกินซื้อซื้อเลย
นี่ของโปรดพี่ดิม เมี่ยงคำเออเมี่ยงคำ เมี่ยงคำของโปรด เออผลไม้เดี๋ยวเราไปซื้อที่
อ่ะเฮ้ยผลไม้ที่ไหนนี่คือปลา
บ้าน เออ
เมี่ยงปลาเผา
เออเมี่ยงมะพร้าวเดี๋ยวกุ้งด้วย ก็ เราเล็งไว้ นะ อ่า
ได้มาก
อ่าเอาเผื่อพี่ดิมด้วย น้องแบมเอาไหมเอากี่แก้วดีแก้วยี่สิบห้า เอาสักสาม
เดี๋ยว
แม่ด้วย
เดี๋ยวชอบเดี๋ยวมาไม่เอาไม่ต้องเอาเยอะ
เอาสักสอง
นี่ก็มีเห็นไหมย่างใหม่เยอะแยะ
ได้ ได้ เอาสองแก้วค่ะ
ไม่ใช่นะ
นี่ หนูมีตังค์ด้วย อืม อืม
มันกินไม่หมดหรอก
อืม
<coughs> เดี๋ยวชอบเดี๋ยวเราค่อยเดินมาใหม่
ทำสดสด ใช้อยู่ใกล้
ดูให้เป็นเฟรนกินอะไรวะ
ๆเออ
มีเฟรนไฟรายเยอะแยะ
สองแก้วนะ เอาอีกแก้วหนึ่งค่ะ
อ้าว
อ่า
แรกคุณคุณบอกอุ้ย
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จักเรารักทุกเที่ยว
อ่าอ่า
โอ้ ทำไมมาขาย อุตส่าห์จะมาไกลบ้าน
เออ อืม กินไม่เป็น จ้า นี่ไงไปนู่นละ แม่ขา แม่ นี่เป็นไฟให้เป็นเฟรนไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันกินนะ
มีผัดไทยด้วยนะ
ป้าแม่มองหน้าเขาเขาขายอยู่เปิดท้าย
อ๋อ
เนี่ยเรามากินได้แบบเนี้ย
อ๋ออ๋อ เอาสิ
ซื้อไปให้เรามาห่อ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวถามเขากิน
โอ้เป็นไรลูกร้อน โอ้ร้อน
ทำไม
<laughs> ร้อนกินขนมร้อน
เอาเราก็มีแต่เหงือกอยู่ด้วยเอาเป่าเป่าก่อน
เออ เฮ้ยร้อน
เออ มันร้อนลูกเพิ่งทอด
โอ้ยหิว เอาผัดไทยด้วยค่ะเอาห่อหนึ่งค่ะ
เอาห่อเดียว
หนึ่งห่อ อะไรคะ
เจอสาวไม่ได้เลยนะต้นกล้านะ
เออ
อ้าวก็คุยกับสาวไง น้องแอบคุยกับสาวเหรอ
ค่ะ
เอาเอาผักไปให้มาด้วย
เอาผักด้วย
อันนี้สอง
อ๋อโอเค
เอาอะไรนะ
อันนี้หมดแล้วนี่
อ่าแล้วก็ถั่วงอก
ถั่วงอกไปให้แม่
นี่นี่นี่เอาหลบสาวหลบสาวมาแล้ว
ขออนุญาตค่ะ
ฟรีเลย
มะนาวหนึ่งโอเค ค่ะ อะไรดีคะ ลาบเป็ด
อ่าเห็ดย่างไต้หวัน
อ๋อ แล้วก็มี เห็ดย่าง ต้มน้ำปลา
นี่เป้าหมายของคุณคือ
อาหารอาหารฝรั่งแล้วไง
อันนี้ก็น่ากินนะปอเปี๊ยะ
ฮะ
ปอเปี๊ยะ
อยากกิน
อยากกินแต่น้องเดินมาซื้อ
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นน้ำส้มก็มีนะแม่ มีน้ำส้ม มีป๊อปคอร์น
ปลา
เออ
เคยซื้อไปแล้ว
อร่อยไหม
ข้าวผัดเรานี่แหละ
ก็ข้าวผัดแล้วนี่แหละ นี่ไงช่างอ่อนท่านอ่องหมูหันเราเนี่ย
นี่อะไร อะไรเนี่ย
เคฟเคฟ ขนม
เออ
เครป ของดีเมืองปราณ เขาขายยังไงเอ่ย แม่อยากลองไหมคะ